กลัวเข็มกลัวอะไรเงี้ยที่จะต้องมาลงที่หน้าเราอะค่ะ ชื่อแนนนะคะ คุณหมอก็จะดูจากโครงสร้างหน้าเราก่อนว่าอย่างหน้าของเราเนี่ยควรจะทำตรงไหนเพื่อให้มันดูดีขึ้นสมมติว่าเราต้องการที่จะเข้ามาแบบขอคุณหมอโบท็อกอะไรเงี้ยโบท็อกมันก็แค่ตอบโจทย์โบท็อกแต่ว่าถ้าคุณหมอดูหน้าเราแล้วว่าตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นดีกว่าคือให้มันออกมาดูดีอะค่ะคือถ้าเราทำโบท็อกไปเลยมันก็อาจจะไม่ใช่แบบออกมาแบบนี้อะค่ะเนี่ยค่ะที่ที่ชอบตรงเนี้ยค่ะ ไม่เจ็บอะค่ะ วันนั้นไปที่ทำงานนะคะแล้วก็มีพี่คนนึงเขาก็ถามว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าแบบ ดูเด็กขึ้นอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ทักเราว่าไปทำหน้ามาอะไรเงี้ยแต่เขาถามว่าไปทำอะไรมาหรือไปกินอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> ทำให้เรารู้สึกว่ามันดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจบุคลิกอะไรก็จะดีขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเรากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทำตรงนั้นตรงนี้ดีไหมเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้ค่ะว่าเรากังวลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอันนี้กลัวกลัวอยู่แล้วกลัวเข็มกลัวอะไรเงี้ยให้ตัดตรงนั้นไปก่อน คือเรามั่นใจในในฝีมือคุณหมอค่ะเนาะ ตัวจริงที่แนนเลือกหมอหญิงคลินิกค่ะ